โอ้ปลาเยอะเลย ปลาอีหยัง ปลาก็พันรถตัว
อุ้ยอุ้ยปลาทำไมตัวใหญ่จังเลยนู่นน่ะนู่นน่ะเต็มเลยอ่ะ
ไหน
นู่นน่ะเห็นไหมคุณคุณที่ลอยขึ้นมานั่นน่ะปลามันมันขึ้น
มันไม่ใช่นะนั่นดินนั่น
นู่นนู่นเห็นไหมหัวปลานู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ อ๋อนั่นไงเจดีย์กลางน้ำ อยู่ไม่ไกล แสดงว่าเราอยู่จุดสองจริงๆ ที่นี่ระยอง สวยมากป่าโกงกาง ไปเด็กๆเดินก่อน อู้สวยมากเลยป่าโกงกาง ฝนลงเม็ดอีกแล้วอะไรเนี่ยมาเดินได้หน่อยเดียวก็ฝนลงเม็ดอีกแล้ว
ฝนตกแล้วไม่ใช่แล้วอันเนี้ย ก็ฝนมันตก เออกูก็ว่าอยู่ เอากูหอดแล้วไปมันหอด
ปลาวิ่งเยอะอู้ยนู่นปลาวิ่งเต็มน้ำเลย <laughs> ตายแล้วฝนลงเม็ดจะไปถึงไหมเนี่ย มาเดินออกกำลังกายหรือมาไหนเนี่ยสรุปแล้ว ฝนตกดีมากเลยระยองและน้ำก็ท่วมเพิ่งยุบไป มาอีกแล้ว แต่อากาศสวยมากบริสุทธิ์มากเลย ฮัลโหลอะไรอ่ะ Hey Ren ไม่ได้เอาหมวกลงมานะคะ ปูเยอะมากเลยปูเสฉวนปูอะไรมั่ง เต็มเลยอ่ะ โอเค not gonna stop rain. Wow, it's beautiful. It's nature.
เด็กเดินไวไปไม่ทันเด็ก ฝนก็ตก สวยนะคะเนี่ย เป็นแนวป่าโกงกาง แล้วก็เริ่มปลูกใหม่เยอะมากเลย เฮ้ย ไม่มีขากล้องนะคะ ใช้มือถือมันจะ สั่นสะเทือนหน่อยนึง เราเดินไวมาก มาราธอน โอเค ฝน จางๆแล้วนะคะ ถึงศาลากลางน้ำพอดี ตรงนี้ก็สวย โอ้ ต้นไม้หักแสดงว่าลมแรงมาก สไปเดอร์ ไป
หมากหรือเปล่า
อะไรลูกกงกลาง
เหมือนลูกหมากเลย
ต้นกงกลางลูก
เอามาเป็น
ว่าอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มาสักการะ นี่นะคะ
สงสัยยังเช้าอยู่ไม่มีใครให้พูด
มันไม่มีใครมาไง มันเช้าอยู่ แต่เขาก็ไอ้นี่นะ นี่คือพระธาตุกลางน้ำอ่า อำเภออะไรนะพร และไม่ใช่อะไรอะไรนะอำเภอเมืองไหมไม่ใช่เมืองเมืองไหม
หาดแสงจันทร์น่ะอยู่หาดแสงจันทร์
อยู่หาดแสงจันทร์นะคะ อยู่อยู่ ใกล้ๆกับเกาะแก้วพิสดาร Now we are going back.
ไหนเนี่ยเหรอ ไม่เนี่ย
Beautiful.
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เรือลูกมันเป็นกระชัง <laughs> ตรงนี้เป็นหาดทราย
ไม่ให้มันขึ้นมาอย่างนี้
อุ้ยนะตรงนั้นปูแน่ๆเลยปูแน่ๆเลยนี่ มีแต่รอยปูเต็มเลยเนี่ย อุ้ยมีอะไรด้วยนะ เออนั่นน่ะมันมี
มันคือก้านอันเนี้ย
พรนั่นน่ะมันมีเม็ดด้วยนะมันเกิดลงไปแล้วมันก็เป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นมานี่แหละที่เขาไปเพาะปลูกอ่ะลูกกลาง
เนี่ยหมูตุน
หอมไหม
หมูตุน
ๆกินดิกิน <laughs> ไอ้นั่นมันเป็นลูกเอามาคนละแบบเหรอวะ
มันมีลูก
เหมือนจำปีเลยอ่ะ
ลูกมันหล่น
เหมือนดอกจำปีเลยอ่ะ
เราต้องเป็น นักวิทยาศาสตร์
เอากลับไปขาที่ห้องว่ามันคือแต่ไม่เอามีดมาว่ะ พอกลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับบ้านแล้ว
ให้พี่นนท์ถืออะ
ห่อกลับบ้าน
ขโมยสิ่งอนุรักษ์ใช่ไหม
นี่เต็มเลย
ไม่ไม่เรากลับไปขอพังนะ
อ่ะแล้วอะไรอ๋อไอ้ตัวยาวมันคือนี่ไงมันเป็นแบบนี้ มันเป็นไอ้นี่แล้วก็เป็นยาวๆเออไม่เคยสังเกตเลยเนาะ พูดไปมั่ว
ยาวๆต่อ
ไม่ใช่ไอ้ที่ยาวๆนะมันก็คืออะไรมันนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวนี้คือลูกลูกมัน original แล้วตัวนั้นมันเป็น มันเป็นน่าจะเป็นเหมือนปลายดอกหรือเปล่า
เนี่ยมึงตุนเขาจะขับฝนจะตกเลย ฝนจะตกเลยมึงตุน
ก็ว่าเดี๋ยวไปที่พาย
ไหนดูปูเต็มนี่ปูเต็ม
เนี่ยลูกเต็มยัง
มีหอยไอ้นั่นด้วยอ่ะ
ไม่ออกมันย้อนเห็นนะ
หอยนางรม หอยนางรมหรือหอยแมงภู่เต็มไอ้นี่เลย อะไรคือปูไหนปู
แรกเหรอ
อยู่ใต้ต้นไม้เลยปูเต็ม
อู้
ไปเลย
เนี่ยตรงนี้ตามแบบนี้แหละที่พวกที่หาปูตัวใหญ่ๆอ่ะปูตัวดำๆอ่ะแล้วก็ปูไอ้นั่นอ่ะปูม้าน่ะที่เข้ามาเอา มันจะมีรูตามรากตามอะไรพอน้ำลงเนี่ย
แล้วปูวิ่งเร็วขนาด
เนี่ยมันคล้ายอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบปูอยู่
ไม่เจอแล้ว
แล้วเขาก็
ตาแล้ว
เฮ้ยมีลูกไอ้นี่ด้วยเว้ยลูกจากด้วยเว้ยลูกชิดเนี่ย
ได้ไม่ได้กูเต็มกูเต็มกูเต็ม
เนี่ยดูนะ
เอ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหล อย่าเพิ่งเข้าไปสิดูเดินเข้าไปทีละนิด
ไหนตัวใหญ่ไหม
นอนนอนอาบแดดอยู่
อันนี้น่าจะไม่สบาย
ปูเสฉวนเหรอ
ไม่ไม่สบายไม่สบายเดินไม่ไหว
อ๋อนั่นไงอ๋อปูเสไม่ใช่หรอกมันเล่นน้ำมั่ว
นั่นก็ตัวนึงเนี่ย
ปูไม่ใช่ปูเสฉวนนะเขาเรียกปูอะไรเหมือนคล้ายๆปูหินปูตัวแดงๆเอาไปดองอ่ะที่เขาทำใส่ส้มตำหรืออะไรเนี่ย
ดูสินอนหลับสบายใจ
เขาเรียกปูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้
ที่แถวภาคใต้
นอนแบบนอน
โอ้นี่เนี่ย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 
ไป
เขาเรียกปูอะไรอ่ะ
พี่นอนไง
เออพี่นนท์พูดอะไรนะ
นู่นมีไข่ปูแดงเต็มไม้เลย
พี่นนท์ พี่นนท์ถามว่าจะให้พี่นนท์ลงไปเก็บให้ไหม
เฮ้ยเลยที่ต้องไปเรื่อง
น่ะ
นั่นไงปูเต็ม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 
เฮ้ยตัวใหญ่เบ้อเฮ้อเลยตัวเนี้ย
ต้องลองเอาอะไรโยนลงไป
โยนไปทำไมทำลายธรรมชาติไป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 นู่นน่ะวิ่งเต็มเลยแดงเต็มดินเลยอ่ะ
อันนี้แต่ว่าอันเนี้ยน่ะโยนไม่ได้เราต้องเอากลับไปฝากที่บ้าน
แล้วเธอเคยเป็นวิทยาศาสตร์ตัวน้อยใช่ไหมหมูตุน
โอ้โหมีรังมดแดงด้วย
เดี๋ยวกูตุนจะผลิตยา
เอาจะมาเดินเลยไม่ได้เดินเลยพอคืออะไรฝนไหม
ไปเดินแล้วเนี่ยพอเราเดินไปไกลอีกสักหน่อยฝนก็จะทิ้ง
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไหน
มันอันนั้นน่ะยาวๆมันดิ้นได้
หินหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วปูอยู่
หิน
ไม่ใช่
ใกล้ๆเฉยๆ มันไงปูเต็ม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  ปูเต็ม
หนึ่ง
ตรงนี้ก็คือลากกงกลางลงมาถึงกลางน้ำเลยนะเนี่ย
รูปลาหรือรูงูนะ
รูปลาไหลทะเล
ฮะ
มีด้วยเหรอ
เชื่อกูตุนที่กูตุนเรียนมาไปเดินเลย
ปลาไหลทะเลมันอยู่ในน้ำลึกไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวน้ำมาก็ลึก
อันนี้มันปลาชายเลนดิ
ก็เดี๋ยวน้ำมาก็ลึกเหมือนกันหมดอ่ะ
ไม่ใช่มันจะมีปลาไหลไฟฟ้าบ่
ผู้ไหนว่าน้ำมันขึ้นถึงนู่นน่ะ
ตุนเขาเอาไว้เตะบอล
โอ้โอ้ โอ้ปูเต็มปูเต็ม
เขามาเตะบอลกัน
ตุนเขาไว้เตะบอล
เห็นไหมเนี่ยขนาดนักฟุตบอลยังมาวิ่ง แค่เราโยนของลงไปนิดหน่อย ปูวิ่งเต็มกระจาย
ฉลาดที่สุดเลย
เห็นไหม
ต้นกงกลางก็ปลูกใหม่สวยมากเลย
สามาแล้ว อู้อะไรวะ
นี่อันเนี้ยจุดทดสอบ
นี่ไงจุดที่สองใช่
ยู อาร์
ตรงนั้นคืออะไรบริดจ์เหมือนกันเหรออ๋อทางนู้นก็เดินมาได้เหรอ บริดจ์เหมือนเราเลยตรงนี้เลยตรงนั้นจุดไหนเนี่ย อ้าวมีคนมาจอดรถข้างเราด้วยเหรอ
โอ้ปวดท้อง
ถ้าเขาทำเหมือนระยองอีกที่หนึ่งที่เราไปน่ะอะไรนะอ่าวคุ้งกระเบนน่ะก็สวยเหมือนกันนะแต่ว่ามันเดินแบบ กันดารเกิน เฮ้ยตรงนี้ปลามันทำไมเยอะมากเลยอ่ะ
ต้องพูดก็เหนื่อยแล้ว
นักวิทยาศาสตร์หมดเวลาสำรวจ พรุ่งนี้
เดี๋ยวไปสำรวจที่บ้าน
นี่คือจุดที่สองที่เราจอดรถ
ทำนี้พวกพี่นมจะทำหายอีกอะ
ถ้ามันทำหายมันก็ได้โดนจับ
ถ้าเดินเลยไปทางข้างหน้าไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นจุดที่หนึ่งไม่หน่อยก็ไกลอยู่
คุณตุนจะจอดให้พี่นนท์ขึ้นมาเก็บเลย
ถ้าสำหรับเดินออกกำลังกายก็โอเคอยู่
ไม่มันเดินมาจากบ้านภรรยานู่น
สำนึก
ทำสายตาไม่พอใจ
แถวนี้สวยตอนเช้าๆ
ขอโทษหรือยัง
อ่า
ตรงนี้ไม่มีปูเต็ม
เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูกลางสะพานก่อนแล้วค่อยจะ
ตรงนี้มัน ว่าไม่เดี๋ยวอย่าไปโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันรกเกินไป
ลงคลิปนะคะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหัวมันก็ไม่ใช่แล้วมัน อยากเหยียบ มึงกลับไปดิไม่ได้อยากกลับ มึงก็ต้องพูดว่า
สวย
กลับโรงแรมนะมัน ไม่ง้อว่าช่างมัน ไม่อยาก ไม่ต้อง ใครบอกว่าอยากดูเมื่อไหร่
ตรงนี้จะสวยนะคะ มันสูงขึ้น เอารถเราไปไหนอะอ๋อโอเค ตรงนี้ก็จะไปจุดที่หนึ่งนะคะ สวยมาก
ลงไปนู่นดิ
เดี๋ยวที่ถ่ายรูปก่อน